สวัสดีครับสวัสดีครับฝากติดตามช่องข่อยบอกเจ้าแล้วข่าวด่วนด้วยนะครับ FC ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องข่อยบอกเจ้าแล้วข่าวด่วน FC ครับวันนี้ FC ครับ โหลดออกมาดิ้นครับทุกท่านโหลดออกมาดิ้นนะครับ ดิ้นเรื่องอะไรสิครับ โหลนรับไม่ได้ครับที่ลูกเป็นตุ๊ด <laughs> จะกรู FC ครับไอ้โล้นนะครับรับไม่ได้ครับที่ลูกตัวเองเป็นเกย์ ในนิทานเรื่องนี้นะครับย้ำนะครับนิทานนะสิครับนะ เป็นไงนะครับ ความจริงในนิทานเรื่องนี้คุณรับไม่ได้ ทำไมคุณถึงรับไม่ได้นะครับเพราะอะไรครับคุณตอบหน่อยครับ คุณรู้อยู่แก่ใจว่าลูกคุณเป็นยังไงเราไม่ได้ไปบูลลี่ลูกนะลูกก็ดีครับแต่พ่อแม่งชั่ว FC ฟังนะลูกก็ดีครับแต่พ่อแม่งก็ชั่ว FC ครับ นะครับเมื่อวานผมไม่ได้บูลลี่นะครับผมแค่บอกว่าไม่ได้ไปบูลลี่ลูกเขา FC ครับเราบอกว่าลูกอ่ะจะเป็นกระเทยหรือเป็นตุ๊ดเนี่ยทุกวันนี้เด็กเขาเก่ง เด็กเขาเก่งครับคนนี้เขาเก่ง นะครับผมก็พูดแค่นี้ นะครับ ออกมานั่งเครียดร้องไห้ครับรับไม่ได้ว่าลูกตัวเองเป็นตุ๊ดคืออะไรเราบอกว่าเป็นถึงจะเป็นตุ๊ดคนเหล่านี้คนข้ามเพศเนี่ยเขาเก่งนะเขาทำมาหากิน FC ดูครับเด็กไอดอลอินฟลูหลายคนที่เป็นแบบนี้ที่เป็นกระเทยเป็นตุ๊ดเนี่ยดูเขาเก่งนะเขาขายของเก่งมากอะไรบ้างเขาเลี้ยงตัวเองส่งตัวเองเรียน FC เห็นไหมครับ นั่นนะครับ FC เราก็เลยบอกว่าเก่งแต่ทำไมพี่โล้นรับไม่ได้พี่โล้นเครียดร้องไห้ทำไมอะดิ้นทำไมอะพี่โล้น พี่โล้นก็ต้องรับไม่ได้โลกมันเปลี่ยนไปแล้ว กฎหมายใหม่ออกมาแล้วนะครับหญิงแต่งกับหญิงได้ชายแต่งกับชายได้กฎหมายใหม่ออกมาแล้วแต่งข้ามเพศได้พี่โล้นต้อง พี่โล้นจะมาเครียดทำไม พี่โล้นไม่ต้องเครียดสิจริงว่าโอ้พี่โล้นโหเล่นแบบนี้ผมก็ตายแล้ว จริงๆตายจริงๆเล่นอย่างนี้ตายพี่โล้น พี่โล้นอยู่โลกโซเชียลไม่ได้หรอกถ้าพี่โล้นยังอ่อนหัดขนาดนี้ พี่โล้นรับความจริงในนิทานเรื่องนี้ไม่ได้นะพี่โล้นเอ้ยมันย้ำนะครับไม่เพียงแค่นิทานนะเรื่องสมมตินะใครเข้ามาพิมพ์ชื่อคนที่สามก็ผมเจ้าของช่องไม่ขอรับผิดชอบนะ ครับซึ่งมันไม่มีอยู่จริงผมมโนขึ้นมาเองนะครับแต่สิ่งที่ผมมโนขึ้นมามันกลับไปโดนจริตใครก็ไม่รู้นะครับ มันไปตรงกับจริตใครไม่รู้อันนี้ผมไม่ทราบแต่อยากให้รู้ว่า มันเป็นเพียงแค่เรื่องสมมติมันเป็นเพียงแค่นิทานอ่ะทำไมอ่ะทำไมต้องดิ้นอ่ะ ดิ้นทำไมอ่ะดิ้นเพราะอะไรล่ะดิ้นเพื่ออะไรล่ะอธิบายให้ฟังหน่อยดิมันต้องดิ้นอ่ะต้องร้องไห้ทำไมวันนั้นหน้าไลฟ์สดอ่ะ ฮะ บวชมาได้อะไรบวชมาได้บุญนี่ครับมึงนี่ไม่โง่จริงๆเลยไอ้เทพผังนะครับถามมาได้ว่าบวชมาได้อะไรบวชมาก็ได้บุญดิไอ้จังไรนะครับ ผมมันเหนื่อยใจไงรู้จริงๆไอ้ตีครับผมเหนื่อยใจครับคือมึงจะเครียดทำไมลูกเป็นตุ๊ด คือไม่ต้องไปเครียดหรอกทุกวันนี้ลูกเป็นตุ๊ดเป็นอะไรคือคนสังคมเขารับได้ตุ๊ดนะแม่งโคตรเก่งเนี่ยบอกให้กระเทยเนี่ยโคตรเก่งต้องยอมรับว่ากระเทยเก่งทุกวันนี้กระเทยเก่งนะครับผมบอกให้เป็นหัวหน้าครอบครัวให้เลยนะ ผ่อนรถผ่อนบ้านราคาเกือบ10 ล้านนะพี่เห็นไหมครับแต่ละคนแต่ละคนอย่างดาราเห็นไหมครับ คือกระเทยเขาเก่งนะ คุณต้องรับให้ได้สิพี่โลนว่าลูกคุณเป็นอย่างนั้นคุณต้องชื่นชมด้วยซ้ำว่าลูกคุณเก่งนะ ไม่ใช่คุณไปเครียดเวลาผม เล่านิทานไปตรงจุดอะไรอย่างเงี้ยนะครับคุณไปเครียดไม่ได้ เข้าใจไหมครับคุณอย่าไปเครียดสิถ้าคุณเครียดแต่คุณอยู่โลกโซเชียลไม่ได้นะพี่โลน ผมไม่รู้จะพูดกับพี่โลนยังไงผมเหนื่อยกับพี่โลนแล้วโอ้โหแบบ เวลาไปบูลลี่คนอื่นครอบครัวอื่นเขาเมียทิ้งบ้างเล่ร่อนบ้างอะไรบ้างพี่โลนพูดได้อ่ะ จริงป่ะแต่เวลาพี่โลนโดนบ้างอ่ะพี่โลนเครียดอ่ะเครียดทำไมล่ะพี่โลน ไม่เข้าใจเลยพี่โลนเครียดทำไมอ่ะ เข้าใจป่ะเพราะฉะนั้นพี่โลนต้องอยู่แห่งโลกความเป็นจริงให้ได้ ทุกวันนี้ประเทศไทยเขาเปิดแล้ว เข้าใจไหม กฎหมายใหม่ก็ออกมาแล้วครับแต่งงานข้ามเพศได้หมดดูดิครับ ทำไมพี่โลนถึงเครียดทำไมลูกเป็นอย่างนั้นพี่โลนต้องดีใจกับลูกด้วย ที่ลูกเป็นอย่างนั้นเพราะตัวพี่โลนไง นะครับ ตัวมึงไงมึงชอบตีหม้อไงเขาก็เลยไม่ให้ลูกเป็นผู้ชายเขากลัวลูกจะเป็นเหมือนมึงโลน มึงเข้าใจไหม ชีวิตมึงมีอะไรดีบ้างมึงตอบหน่อยโลนชีวิตมึงมีอะไรดีบ้างกูอยากรู้มากๆเลย ทุกวันนี้แม่ก็มีแต่เมียน้อยตีหม้อเป็นวันได้เงินมาชอบตีหม้อ ชอบอะไรที่เกี่ยวกับหม้อชอบ นะ ชอบอะไรที่เกี่ยวกับหม้อชอบ มึงเป็นคนชอบหม้อ ก็เลยป่ะ ลูกเลยตกคำสาปอะไรอย่างเงี้ยคือมันไม่ใช่ซีผมดูแล้ว มันเป็นเวรกรรมครับที่พ่อทำไว้นะครับซีนี่ครับ ลูกเลยเป็นอย่างนี้ครับชีวิตมันก็เลยเป็นอย่างนี้ ผมเข้าใจครับคนเรามันเลือกเกิดไม่ได้เลือกเป็นไม่ได้แต่คนเรามันเลือกที่จะ เป็นคนดีได้ นะ พี่โล้นเลิกด่าคนนู้นเลิกด่าคนนี้นะครับ พี่โล้นก็เป็นคนดีได้ แต่คนอย่างพี่โล้นนะครับไม่มีสัจจะคนอย่างไอ้โล้นเนี่ย ไอ้โล้นเนี่ยมันไม่มีสัจจะเข้าใจป่ะ เพราะว่าสัจจะมันไม่มีในหมู่โจร เข้าใจไหมครับ เพราะว่าสัจจะเนี่ยมันไม่มีในหมู่โจร ประชาทางด่วน อะไรนะ เข้าใจปะ คือ คนอย่างไอ้โล้นมันไม่มีสัจจะไม่มีอะไรเลยชีวิตอะนะครับ ก็อยากจะฝากให้โล้นคิดพิจารณาคนอย่างมึงเนี่ย มึงรับให้ได้มึงจะมานั่งร้องไห้ทำไมวะ ไลฟ์สดร้องไห้เครียดทำตาโกรธทำตาให้พอใจเวลามึงว่าครอบครัวอื่นเขามึงว่าได้ล่ะกูถามมึงหน่อย ทำไมมึงว่าได้กูถามหน่อย มึงว่าครอบครัวคนอื่น มึงว่าได้ เข้าใจปะ แต่เวลาคนอื่นก็พูดบ้างมึงรับไม่ได้มึงนั่งร้องไห้มึงเป็นอะไรมึง กูถามแค่นี้มึงเป็นอะไร นะครับไร้สาระชิบหายเลย คนประเภทนี้สิครับผมเหนื่อยใจแล้วครับ ผมไม่รู้ว่าสรรหาคำไหนพูดกับมันแล้วนะครับเหนื่อยใจครับ <coughs> ชีวิตมันแม่งทุกวันนี้ก็เลยเป็นอย่างนี้ครับพี่ครับผม บอก FC เลยว่าชีวิตโลนะครับแม่งโคตรอาภัพเลย นะ ชีวิตโลแม่งโคตรอาภัพเลย นะครับ คนประเภทนี้สิครับผมบอกเลยว่า ไปอยู่ที่ไหนแม่งก็สร้างความชิบหายที่นั่นคนอย่างไอ้โล้นเนี่ยไอ้บักโล้นเนี่ย นะครับนิทานเรื่องนี้ ไปอยู่ที่ไหนสิครับก็ สร้างเรื่องสร้างราวที่นั่นนะครับไม่จบไม่สิ้นหรอกครับ นะโอเคนะครับ ย้ำนะครับเป็นเพียงแค่นิทานนะครับเป็นเพียงแค่เรื่องสมมุตินะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับใครเข้ามาพิมพ์ชื่อคนที่3นะครับรับผิดชอบด้วยพี่ นะครับ สวัสดีครับ